เฮาสเตอร์สถาบันวิจัยพัฒนาความสูงเปิดนวัตกรรมเพิ่มความสูง Grow e x e r c i ไ e บอกเดยว่านอกจากหน้าตาที่สวยหล่อแล้วค่ะการมีบุคลิกภาพที่ดีก็ย่อมต้องควรมีค่ะเพื่อที่จะให้ภาพรวมของแต่ละบุคคลดูเพอร์เฟกมากขึ้นวันนี้ค่ะเราจะพาคุณผู้ชมมากันที่งานเปิดตัวทอสเตอร์ค่ะสาขาสาม่านมิทาวนําำโดยหมอหญิงค่ะดรบรรลักษณ์ธีรมงคลผู้ก่อตั้งและผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาเพิ่มความสูงทอสเตอร์ค่ะสอบที่นี่ค่ะเขามีนวัตกรรมที่จะมาเพิ่มความสูงอย่างเป็นธรรมชาติโกเอซไซด์ค่ะนอกจากนี้ภายในงานยังมีมิสเอรลิซึมค่ะที่มาร่วมพูดคุยแบ่งป กระตุ้นฮอร์โมนโกรธค่ะฮอร์โมนในลากลางวันสำหรับทสเตอร์ค่ะยังมีนวัตกรรมโก o เอ b o ซ์ค่ะแอปพลิเคชันเพิ่มความสูงค่ะ Go ลเ e ็ e ซ์ซหลักสูตรออกกําลังกายเพิ่มความสูงค่ะที่เป็นระบบและปลอดภัยอยู่บนหลักการวิทยาศาสตร์ค่ะไม่มีการใช้ยาเลียงไม่ใช้สารเคมีไม่ฉีดยาหรือผ่าตัดค่ะสุดท้าที่สนใจค่ะอยากจะขอคําปรึกษาค่ะจากโทสเตอร์สามารถดูายล,ละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง Facebook Fanpage อยากสูงดตรหญิงสูงสร้างได้ค่ะ ค่ะกิจกรรมในวันนี้นะคะเราก็จะชวนเ,เพื่อนเพื่อนน้องน้องทุกท่านน่ยนะคะเข้ามาออกกําลังกายเพื่อจะส่งเสริมในเรื่องของสูงสุขภาพดีเปลี่ยนชีวิตได้และวันนี้เราก็ได้ Miss Tourism World Thailand มาร่วมกับเราด้วยในการที่จะมาพิสูจน์มาดูซิว่ากิจกรรมที่เราทำนะคะสามารถที่จะสูงได้จริงหรือเปล่าค่ะค่ะกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีการกระโดดแทมโพลีนแล้วก็มีการโหนบาร์มีการฝึกคอร์บอดีนะคะ แล้วก็กิจกรรมในการที่จะไปพบกับคุณหมอเพื่อที่จะแก้ในเรื่องของโครงสร้างแล้วก็ได้รับประสบการณ์ในนวัตรกรรมการเพิ่มความสูงค่ะสำหรับน้องๆที่อายุประมาณ8ถึง25ปีสามารถแจ้เข้าโปรแกรมนี้ได้ค่ะแต่ว่าดีที่สุดนะคะก็จะเป็นในช่วงอายุประมาณ8ถึง11ปีค่ะใช่ค่ะโปรแกรมของเราเป็นโปรแกรมที่จะต้องช a เ l อ r made ก็คือจัดในให้เหมาะกับแต่ละบุคคลโครงสร้างแต่ละคนไม่เหมือนกันประวัติการจเจริญเติบโตของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน นะคะดังนั้นเราจะเป็นต้องจัดให้เหมาะสมรวมทั้งบุค,คลิกของแต่ละคนความชอบของแต่ละคนไห้เหมือนกันน้องๆน้อง,องบางคนมาแบบยงีย้ๆบางคนมาแบบร่าเริงบางคนมาแบบเครียดดังนั้นสิ่งที่เราช่วยในกิจกรรมของเราเราช่วยทําให้ EQ ของเขาสภาวะอารมณ์ของเขาดีขึ้นแล้วทาให้เขารู้สึกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะเล่นอย่างเปิดเผยได้ ค่ะค่ะแต่ละส่วนนี้ค่อนข้างจะสําคัญมากเพราะว่าเวลาที่เราใช้วิธีการสอดคล้องโดยธรรมชาติอะค่ะการจเจริญเติบโตเป็นเรื่องที่สําคัญดังนั้นโครงสร้างของเรานะคะถ้าสมมุติว่ากระดูกของเราเนี่ยค่ะไม่ได้อยู่ในแนวระนาบเดียวกันหรือในใน,ในแนวระนาบที่ถูกต้องซึ่งเราก็จะมองเห็นได้บางคนไหลเอียงสะโพกเอียงหลังค่อมหลังโก่งหลังงอ ดังนั้นเนี่ยมันจะบล็อกในการทํางานของฟังก์ชันของร่างกายของเราด้วยเช่นกันถ้าเรามีการจัดปรับโครงสร้างที่ดีอะคะ่ะการจเจริญเติบโตก็จะเอืออ้ออํานวยได้ดีขึ้นและแน่นอนการออกกําลังกายก็เป็นตัวที่ช่วยทาให้กรทฮอร์โมนของเราเนี่ยทำงานได้ดีขึ้นและดิฉันเชื่อว่าน้องๆทุกคนที่เป็นนางงามทุกท่านนะคะได้มีการชอบรักชอบในการออกกําลังกายชอบกีฬาอยู่แล้วนะคะเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ส่งเสริมในเรื่องของความสูง นวัตกรรมเป็นส่วนที่ทําให้น้องๆรีแลกซ์มากขึ้นน้องๆก็จะไปนอนที่เตียงเตียงก็จะมีการสั่นสะเทือนน้องประมาณ10นาทีน้องก็จะประมาณก็จะหลับแล้วอะค่ะช่วงแค่10นาทีเพราะการผ่อนคลายก็จะทําให้การตึงของกล้ามเนื้อการตึงตัวหรือบางคนสูงแต่ว่ากล้ามเนื้อเจริญเติบโตไม่ทันนะคะก็ทําให้ผิวแตกลายได้ดังนั้นนวัตกรรมจึงเป็นส่วนที่เข้ามาส่งเสริมในเรื่องความสูงได้โดยการควบคุมในเรื่องของอุณหภูมิด้วยประมาณแดด7จ็ดโมงเช้าค่ะ เราเป็นการผสมผสานในเรื่องของศาสตร,ร์การแพทย์ทางเลือกผสมกับวิทยาศาสตร,ร์การกีฬาแล้วก็นวัตกรรมสตาร์ทอัพที่เข้ามาร่วมกันค่ะในการโดยปกติอะค่ะถ้าเป็นการแพทย์ปกติก็จะเป็นการแพทย์ไปเลยหรือออกกําลังกายก็ออกกําลังกายไปเลยคนที่ทาการแพทย์อาจจะไม่เข้าใจเรื่องการออกกําลังกายคนที่ทาออกกําลังกายก็อาจจะไม่ได้สอดคล้องกับการแพทย์ ดังนั้นเนี่ยทุกๆกิจกรรมสําคัญหมดค่ะแต่ถ้าเกิดเราทำในในเวลาเดียวกันชั่วโมงครึ่งค่ะมันจะเป็นการกระตุ้นให้ร่างกายสามารถจะพัฒนาได้มากขึ้นค่ะค่ะสามารถจะติดต่อได้นะคะที่สถาบันเพิ่มความสูงของเราถ้าเกิดเป็นสาขาเรามีสสาขาสาขาทองหลอกับสาขาสามย่านมิทาวก็สามารถที่จะแอดไลน์มาได้นะคะเป็นไลน์ t o ดทอลสเ w l s t ท s เค่ะ หรือว่าที่จะเข้าไปเช็คใน Facebook ของเราก่อนก็ได้ค่ะเรามี2เพจเพจหนึ่งก็คือ tall.co.th อีกเพจหนึ่งก็คือเพจอยากสูงด็รหญิงสูงสร้างได้ tallster ค่ะ